สวัสดีนะครับ สวัสดีสู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้สวนสุขใจไร่ทอฝันนะครับ สิมาแบ่งปันการทาบนะครับ เสียบยอดนะครับ แนะนำการเสียบยอดนะครับ เสียบข้างของมะม่วงนะครับ มื้อนี้เอามะม่วงสายพันธุ์ดีนะครับ มาสามสายพันธุ์นะครับ ก็สิมีนะครับ ตัวนี้เป็นเขียวใหญ่นะครับ บ่แม่นติละ เดี๋ยว ตัวนี้เขียวใหญ่ครับ ตัวนี้เขียวใหญ่นะครับ สำหรับตัวนี้นะฮะ แก้วขมิ้นครับ ตัวนี้ครับ เขียวเสวยครับ คือทั้งสามสายพันธุ์นี่ครับ ตัวนี้วิธีการเลือกนะครับ กิ่งที่จะเอามาเสียบนะครับ ก็เอาที่กิ่งบ่อ่อนจนเกินไปนะครับ แล้วก็บ่แก่จนเกินไปนะครับ ก็เอากิ่งปานกลางนะครับ ก็มีแบบว่ายังเขียว เขียวแน่ แล้วก็ออกมีสีที่เป็นสีน้ำตาลแน่นะครับ ตัวนี้ผมใส่ต้นนะครับ เป็นต้นเพาะเมล็ดนะครับ ปลูกไว้ในกันแทนานะครับ ปลูกไว้ในกันแทนา บัดนี้ผมก็สิทำการเสียบยอดกิ่งนี้นะครับ สิเสียบยอดกิ่งนี้ สำหรับกิ่งนี้ผมสิใช้การเสียบข้างนะครับ สองกิ่งด้วยกันนะครับ สิเอาไว้เทิงกับล่างนะครับ บัดนี้เดี๋ยวผมสิแนะนำนะครับ เริ่มต้นนะครับ ถ้าในกรณีที่เฮาสิเสียบเนาะ ได้กิ่งมาแล้วนะครับ ตัวนี้ผมสิทำการเสียบยอดก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ อุปกรณ์ลืมบอกไปครับ อุปกรณ์มีหยังแหน่ ส่ำนี้แหละครับ มีดสำหรับไว้ตอนกิ่งเสียบข้างนะครับ เทปนะ เทปพันกิ่งตัวนี้นะครับ ซื้อได้ร้านสังฆภัณฑ์ทั่วไปแหละนะครับ กรรไกรตัดกิ่งนะครับ เอาคมๆ หน่อยจักหน่อยนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัดปุ๊บนี่ฮะ ตัดออกนะครับ บางคนเขาสิแต่งนำได้ครับ แต่งนำ มีการแต่งนำนะครับ ก็คือแต่งอย่าให้มันเละนะครับ ให้หน้ามันเนียนนะครับ นี่ครับ ผมสิเฮ็ดแบบนี้ย้อนว่า ผมสิให้เวลาเฮาเฮ็ดมันสิได้ง่ายนะครับ ผมสิเฮ็ดใจนะครับ ลักษณะคล้ายๆ การ เสียบทุเรียนนะครับ จากนั้นนะครับ ผมสิทำการผ่ากลางครับ ลงไปสักประมาณ ระวังนะครับ ระวังมือเจ้าของนำ เวลาเฮาผ่านะครับ เดี๋ยวมันสิบาดมือนะครับ ระมัดระวังในการผ่านะครับ นะฮะ ผ่าไปสักประมาณสัก ผมสิเอาจักประมาณครับ นิ้วหนึ่งนะครับ ประมาณนิ้วหนึ่งนะครับ จากนั้นตัวนี้ผมสิใส่เป็นบักม่วงแก้วขมิ้นนะครับ อย่าลืมนะครับ มีดตัวนี้นะครับ เวลาก่อนสิใช้งานนี่แนะนำให้มีการนะครับ ฆ่าเชื้อด้วยแอลกอฮอล์นะครับ นะฮะ มันสิบ่ได้บ่มีพวกอันนี้ไปติดนะครับ ตัวนี้นะครับ ใส่การเฉือนสองข้างนะครับ เฉือนสองข้างเลยนะครับ แบบนี้ครับ ปุ๊บ เนี่ยฮะ เฉือนแบบนี้ครับ ตัวนี้ก็เฉือนอีกข้างหนึ่งครับ คือบักม่วงที่สวนนี่หลายครับ ผมปลูกบักม่วงไว้ บ่ได้ว่าสิกินบักม่วงดอกครับ ไว้เลี้ยงมดแดงนะครับ ไว้เลี้ยงมดแดง แต่บัดนี้บักม่วงมันหลายนะครับ บักม่วงมันหลาย ผมก็มาคิดเบิ่งว่าถ้ามันหลายเนี่ย เฮาต้นหนึ่งเนี่ย มันมีทั้งบักม่วงบ้าน บักม่วงแบบหลากหลายสายพันธุ์นะครับ ผมก็เลยสิมาเฮ็ดให้มันเป็นแฟนซีอะ เป็นบักม่วงแฟนซีนะครับ ก็เลยเฮ็ดแบบนี้ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วครับ พยายามเฉือนเทื่อเดียวนะครับ มันสิได้บ่บอบช้ำนะครับ บัดทีนี้เวลาการเสียบนะครับ สังเกตเบิ่งนะครับ ให้ทั้งข้างนะครับ ขอบข้างที่เป็นขอบข้างของเปลือกนะครับ ให้เปลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่งนี่ติดกันนะครับ นะ ให้เปลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่งติดกัน แต่ว่าถ้ากิ่งที่มันมีขนาดเท่ากัน มันก็จะดีหน่อยนะครับ ตัวนี้กิ่งเท่ากันนะครับ แต่ก็บ่เท่อเท่าใดเนาะ ผมจะเอาติดฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ครับ ลงมานี่ ผมเอาให้ติดฝั่งทางซ้ายมือผมนะครับ ติด อันนี้สิบ่ติดนะครับ ติด สิให้ติดฝั่งนี้นะครับ ติดฝั่งนี้ แต่ร่องกลางนี่ติดเรียบร้อยนะครับ วิธีการพันนะครับ ให้พันจากข้างล่างขึ้นข้างเทิงนะครับ แต่ว่าหม่องที่เป็นแผลเนี่ยครับ หม่องนี้นะครับ ให้พันให้แน่นก่อนนะครับ ให้แน่น แน่นพอมือนะครับ พอมือหน่อยหนึ่ง บ่ต้องไปหนักแฮงนะครับ พันจักสองสามรอบก่อนนะครับ กะว่าให้มันอยู่นะครับ ให้มันแน่นเนาะ นะครับ แน่นแฮงก็บ่ดีนะครับ แน่นครับ ปั๊บ ปั๊บนะครับ อ่ะ พอแน่นแล้วนะครับ ขาด พอแน่นหม่องนี้แล้วนะครับ บัดนี้ถึงขั้นเอาขึ้นนะครับ ตอนเวลาเฮาสิเอาขึ้นนะครับ จำว่าเวลาเอาขึ้นนะครับ อย่าเอาขึ้นหลายเทื่อนะครับ บ่ต้องพันแน่นหลายส่ำใด แต่ว่าป้องกันอย่าให้น้ำมันเข้าได้นะครับ นะฮะ นี่พันแบบนี้นะครับ บ่ต้องพันหลายรอบนะครับ เพราะว่าเวลาถ้าเฮาบ่ได้มาเบิ่งนี่ เวลาหน่อเขาหรือว่ายอดเขาเนี่ย ยอดใหม่นี่สิแตกออกนะครับ มันสิแตกออกบ่ได้ ก็ย้อนว่ายางมันหนานะครับ ยางหนาเกินไปเนาะนะครับ แต่ว่าข้อควรพึงเบิ่งนะครับ ก็คือมาเบิ่งมันเรื่อยๆนะครับ เวลาหน่อเขาเริ่มแตกก็มาซอยแกะให้หน่อเขาออกได้นะครับ อ่ะ นี่ผมสิพันกลับนะครับ หน่อยหนึ่งนะ บ่ได้แฮงดอก บัดนี้พันขึ้นอีกรอบหนึ่งครับ ผมพันสามรอบ แต่ว่ามันบ่ได้แน่นดอกนะครับ เพราะว่าผมอยู่สวนประจำนะครับ นี่ตอนตบท้ายนะครับ ตบท้ายต้องขึ้นนะครับ เพราะว่าป้องกันน้ำเข้า น้ำเข้านะครับ จากนั้นมาปั๊บนะ ดึงออกครับ ดึงแบบนี้เด้อนะครับ พอแล้วอันนี้ปั๊บ นี่ครับ มันก็สิจังซี่แหละ เอามานี่เลย ม้วนมา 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 แล้วก็นี่ครับ แบบนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ ง่ายๆครับ บ่ต้องไปพิถีพิถันมันหยังดอก ส่ำนี้ก็ได้แล้วครับ อย่าให้แต่น้ำมันเข้านะครับ บัดนี้ต้องมาเบิ่งนะครับ มาเบิ่งว่าหน่อเนี่ย เขาสิโผล่หม่องใดนะครับ ถ้าหน่อเริ่มโผล่นะครับ เราก็เอาแกะครับ ให้หน่อเขาออกได้นะครับ แล้วหม่องนี้ก็ไว้จนกว่ามันสิแนบสนิทนะครับ นะ แนบสนิท เราก็จั่งเอาออกประมาณสักเดือน 2 เดือนประมาณนี้ครับ ก็เอาออกเนาะนะครับ นี่คือการเสียบยอดนะครับ ต่อไปนะครับ เข้ามาถึงขั้นตอนของการเสียบข้างครับ เสียบข้างเฮ็ดแบบใดนะครับ ขั้นตอนแรกครับ เอาเบิ่งครับ ตัวนี้ผมสิไว้ต้นมัน ลำต้นนี้ไว้นะครับ อ่ะ ผมเสียบ เดี๋ยวผมสิเปิดทางนี้ให้เบิ่งนะครับ แบบนี้นะครับ เอาลงเนาะ ลองเบิ่งครับ แบบนี้ครับ ลงมาปึ๊บ ข้างครับ ประมาณนี้ครับ ได้ประมาณนี้ บัดนี้เฮาแนมเบิ่งว่า 1 ส่วน 4 เฮา 3 ส่วน 4 ครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวตัดออกครับ ปึ๊บ ตัดออก มันก็สิมีหม่องว่างเห็นบ่ครับ ตัวนี้ผมสิใส่กิ่งพันธุ์ ตัวนี้น้ำดอกไม้ครับ น้ำดอกไม้ เอ้ย บ่แม่นน้ำดอกไม้นะ ตัวนี้เขียวเสวย มักเว้าผิด จำบ่ค่อยได้ เขียวเสวยครับ ตัวนี้เขียวเสวยเนาะ เฮ็ดจั่งใดนะครับ คือเก่าครับ ตัวนี้เฮ็ดให้มันเนียนจักหน่อย มันสิได้อันนี้ง่ายครับ ถ้าตัวนี้มันอยู่มันสิเกะกะก็เอาเบิ่งครับ สองข้างแบบนี้นะครับ หม่องที่มันเนียนเนาะ นะครับ อ่ะ ฝั่งนี้ผมปาดก่อน ปาดยาวครับ ปาดยาวครับ พอปาดยาวปั๊บ ฝั่งนี้ได้แล้วนะครับ พอฝั่งยาวได้แล้วนะครับ เฮามาเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งครับ ฝั่งหนึ่งนี่บ่ต้องหลายครับ ส่ำที่มันติดลงไปนี่นะ ปึ๊บ ปึ๊บ ฝนตกครับ อยู่หมู่บ้านนี่ฝนตก จนเขาเริ่มลงไฮ่ลงนาแล้วครับ เริ่มมีการมาไถฮุดละนะครับ ไถฮุดแล้วเด้อ บอกภาษาลาวฟังออกอยู่นะครับเนาะ พี่น้องเฮาคนเฮ็ดเกษตร ส่วนมากก็สิเป็นคนภาคอีสานบ้านเฮานี่แหละนะครับ แต่ว่าถ้าคนใดเรียนอยู่ภาคกลางก็เบิ่งตามที่ผมเฮ็ดเอานะครับ อ่ะ ได้แล้วครับ ผมสิบ่พยายามเฮ็ดให้มันบอบช้ำนะครับ ก็คือประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เสียบลงไปครับ สังเกตด้านนี้นะครับ มันแนบนั่นนี่นะครับ นี่ อ่ะ เอาลองเบิ่งนะครับ ถ้ามันตื้น มันตื้น ตัวนี้มันยาวไปจักหน่อยนะครับ ก็เอาลงได้ครับ เอาลงได้นะครับ แต่ตัวนี้เอาลงแล้วเนาะ เอาทางใดทางหนึ่งให้มันแนบครับ สังเกตเด้อครับ ทางข้างเห็นนะ เนื้อเยื่อเห็นปะ เอาเนื้อเยื่อฝั่งหนึ่งให้มันแนบกันครับ ปึ๊บ ผมสิเอานี่นะครับ ผมสิให้ทางใดแนบ อ่ะ ผมเอาให้ทาง เดี๋ยวเด้อ เอาทางนี่ครับ ทางติดผมนี่แนบนะ พอแนบปั๊บ จากนั้นพันครับ วิธีพันก็คือพันจากข้างล่างขึ้นเทิงครับ เด้อ พันจากล่างขึ้นเทิงนั่นแหละ นี่ครับ สิเกะกะตัวนั้นจักหน่อยหนึ่งนะ เห็นบอก บอกแล้วเกะกะ เดี๋ยว ตัวนั้นออกว่า ต่ำโพดครับ ต่ำโพดมันเกะกะตัวนั้น มันถือตัวนี้ ออกจักหน่อยก่อน จักหน่อยครับ เออ ได้แล้ว เอา อีกหน่อยหนึ่งครับ ปึ๊บ ต้องเฮ็ดต้องใจเย็นหน่อยจักหน่อยครับ ปึ๊บ ต้องง้างตัวนั้นออก ง้างออกจักหน่อย ถ้าบ่ง้างออก ส้น การส้นกิ่งของมันก็บ่ดีนะครับ บ่ดีอะ หนังมันสิเฮ็ดให้มันหลวมครับ แล้วมันติดยากนะครับ ติดยาก เดี๋ยวมันสิบ่ติดนะ ก็ต้องดันออกเนาะ ผมสิพันข้างล่างมันแน่นเลยนะครับ บางเทื่อเฮาดึงแฮงหลายก็เทปพันเกลียวขาดก็มีเด้ครับ ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวผมอ้าตัวนี้ก่อน โอ้ งา ใบกล้วย อยู่ข้างกกล้วยครับ ผมปลูกแบบเป็น เขาเรียกว่า พืชพึ่งพาอาศัยกันนะครับ ก็คือให้ต้นกล้วยได้กินก่อน ต้นบักม่วงก็ใหญ่ตามหลังครับ ต้นบักม่วงใหญ่ก็ต้นกล้วยก็ตัดทิ้งจังซี้นะ นะครับ นี่ โอเคครับ จะได้เป็นการพึ่งพาอาศัยกันนะครับ ต้นไม้มันต้องพึ่งกันนะครับ เวลาหน้าแล้งมานี่ต้นกล้วยเนี่ยมันสิให้อาหารนะครับ มันสิให้น้ำกับต้นบักม่วงต้นหยังนี่นะครับ เพราะฉะนั้นเฮาปลูกไว้เนี่ยดีที่สุดแล้วครับ ปลูกมีต้นกล้วยปลูกอยู่ข้างๆนะครับ ในช่วงแรกๆ เกิดเป็นพืชพี่เลี้ยง ให้ต้นกล้วยเป็นพืชพี่เลี้ยงต้นบักม่วงเฮานะครับ ให้บักม่วงเฮาอุดมสมบูรณ์นะครับ วิดีโอผมสิยาวหน่อยจักหน่อยนะครับ เฮาก็ฟังไปนำนะครับ ก็เฮ็ดตามไปนำนะครับ พืชเกษตรบ่มีหยังตายตัวดอกครับ ขนาดบางเทื่อเฮ็ดอีหลีมันก็ติดก็มี บ่ติดก็มีนะครับ บ่ได้ตายตัวดอกนะครับ อยู่สภาพหลายอย่าง สภาพอากาศเอ่ย ตัวนี้เวลาพันขึ้นนะครับ ถ้าเป็นไปได้ให้พันแค่รอบเดียวนะครับ เพราะพันสามรอบมันเสียนี่ครับ แต่ว่าเฮาพันให้มันเนียนๆนะครับ อย่าให้น้ำมันเข้าได้นะครับ แบบนี้นะ นี่ครับ ปุ๊บ เห็นนะ เนี่ยนะ พอพันขึ้นปั๊บนะ เพราะว่าเวลาเฮาพันลงมันสิทับไงนะครับ ถ้าเฮาพันแบบนี้ บอกง่ายๆ อย่าให้น้ำมันเข้าได้ครับ อย่าให้น้ำมันเข้า เพราะถ้าน้ำมันเข้านี่ มันสิมีปัญหาต่อกิ่งนะครับ ตอนนี้เนียนแล้วครับ บัดนี้ผมก็สิมานี่ครับ ปั๊บแบบนี้ก็ได้ครับ ง่ายๆ คือบ่ต้องไปหยังมากมายมันดอก แบบนี้เลยนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ครับ ปึ๊บ เนี่ย เสร็จแล้ว ส่ำนี้แหละครับ ให้แต่น้ำข้างเทิงเนี่ย เวลาน้ำมันไหลลงมา มันลงไปข้างล่าง อย่าให้มันลงเข้าไปในข้างในกระบอกนี้นะครับ บัดทีนี้เรามาสังเกตนะครับ ถ้าหน่อเขาเริ่มเนี่ย มันก็สิแทงขึ้นนะ แทงขึ้นหมู่นี้นะครับ ตัวนี้หนึ่งกิ่งล่ะ บัดนี้ผมสิฝากอีกกิ่งหนึ่งที่อยู่ฝั่งนี้เด้อนะครับ เดี๋ยวผมสิวางกล้องมาทางนี้ ให้ได้เห็นนำเนาะครับ เห็นบ่บุ เดี๋ยวลดกล้องลงก่อน เดี๋ยวนะ ลดกล้องก่อนนะครับ แต่สิเฮ็ดยากแหน่จักหน่อยครับ ตรงนี้ เพราะว่าจั่งใด มันอันนี้ครับ เฮาอันนี้ละเด้ เดี๋ยว ได้บ่ เดี๋ยวนะ ขาลงกันนะก่อน ผมปล่อยงัวนำ แล้วก็ลวดไฟฟ้าบัดนี้มัน ถ้าว่าฝนสิตกมานี่ งัวผมสิตำลวดไฟฟ้าออกได้บัดนี้ อ่ะ บัดนี้อันหนึ่งครับ ตัวนี้สิอยู่หม่องนี้เนาะ นะครับ คือเก่าครับ เฮาก็กรีดลงนี่แหละครับ กรีดลงนะครับ พอกรีดลงเสร็จปั๊บ ตัวนี้ก็ ตัวนี้ผมเอาแค่นี้พอครับ นี่ เอาออกครับ ตัดออก ต้องตัดออกนะครับ เวลาเรากรีดข้าง เราตัดนี่ออก นี่ โอ้ ตัวนี้ฮอดเปลือกในเลยครับ ให้เบิ่ง โอเคครับ ประมาณนี้เนาะ จากนั้น ตัวนี้ โอ้ นี่เลย ตัวนี้เขียวใหญ่ครับ ฝั่งนี้ผมใส่เขียวใหญ่ครับ เขียวใหญ่ก็ปาดคือเก่าครับ ปาดเลยนี่ครับ ฟึบ นี่ฮะ เลยครับ ปาดนี่ นี่ครับ ครับ ตัวนี้ ถาเบิ่ง ได้บ่ เดี๋ยว ตรงนี้เปิดกันหน่อยกัน ให้มันติดดีๆ ครับ โอเค ตัวนี้เอาทาบติดฝั่งหนึ่งนะครับ ผมจะให้ติดฝั่งนี้เด้อ ปึ๊บ โอเคครับ เรียบร้อยนะครับ ได้ละ คือเก่าครับ ตัวนี้มันติดทางล่าง ผมสิพันตัวนี้ก่อนนะครับ โดยการดึงออกแบบนี้นะครับ มามัดก่อน นี่ก่อน กันมันหลุด เพราะว่ามันติดง่าพุ้นนะ ติดกิ่ง ติดกิ่งที่ผมเฮ็ดเทื่อแรกนะครับ เราก็เลยต้องเฮ็ดตัวนี้ก่อนเนาะ คืนพากันไปเบิ่งหมอลำ หมอลำก็ม่วนอยู่เด้อเมื่อคืน รัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์ ม่วนของเขาอยู่ครับ ม่วนเขาอยู่ดอก ผมก็บ่ได้เบิ่งหลายดอก เฝ้างัว พันนะ วันนี้มันได้แล้วเนาะ โอเคครับ หาวิธีอ้าตัวนี้ก่อน อ้ายังไง อ้าก่อน นะครับ นี่ก็พันตัวนี้ครับ นี่ครับ พัน มือผมค่อนข้างสิหนักนะครับ ก็สิขาด ถ้าพี่น้องเฮ็ดได้ก็เอาพอตึงมือพอครับ เพราะว่าเฮ็ดมันก็ เขาก็เฮ็ดมาพอดีของเขาล่ะ บางเทื่อเฮาก็ลงน้ำหนักแฮงนะ อันนี้บ่ขาดเลยแหละ หลายรอบแล้วครับ น่าสิแน่นแล้วล่ะ อันนี้พอมันเริ่มแน่นแล้วเนาะครับเนาะ ขึ้นครับ เวลาขึ้นนี่เฮ็ดช้าๆ ครับ ตอนขึ้นข้างเทิงเด้อนะครับ ขึ้นข้างเทิงนี่ให้เฮ็ดช้าๆ บ่ต้องไวแล้วครับ ประมาณนี้ครับ ให้มันติดครับ ให้มันทับกัน ให้มันทับกันแบบว่า อย่าให้น้ำมัน จั่งใดล่ะ อย่าให้น้ำมันไหลเข้าไปในกิ่งนะครับ ให้ไหลเข้าไปแผลไปกิ่งนะครับ มันสิมีผลต่อกิ่งเฮา สิเฮ็ดให้บ่ติดเนาะนะครับ วิธีเลือกกิ่งนะครับ เลือกยอดที่สิมาทาบนะครับ ให้สังเกตเบิ่งว่ามันมียอดที่มันพร้อมสิป่งนำนะ มันสิเกิดไว พร้อมสิป่งคือหยัง พร้อมจะออกนะครับ พร้อมสิออกนะ นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ได้แล้ว ผมก็ดึงมาครับ จับ ดึง ดึง ดึงแบบนี้ครับ กลับมานี่ครับ พันปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับ นี่นะครับ ปึ๊บ เรียบร้อยแล้วครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวปรับลงก่อน โอเค เสร็จแล้วครับ ได้ทั้งหมดสามกิ่งนะครับ ก็ได้หมดแล้วล่ะ ทั้งสามกิ่งนะครับ ที่แนะนำไปนะครับ แล้วเดี๋ยวอีกเดือนหนึ่งนะครับ เรามาเบิ่งว่าจำนวนสามกิ่งที่ผมทั้งฝากนะครับ ทั้งเสียบยอดไปเนี่ยนะครับ มันสิรอดทั้งสามบ่นะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็สิยาวแหน่จักหน่อยนะครับ เพื่ออยากให้พี่น้องที่เป็นเกษตรกรนะครับ ได้เอาไปเฮ็ดนะครับ แล้วก็ ไปต้องฝึกมือครับ ฝึกปรือฝีมือซุมื้อนะครับ มันถึงสิได้เกิดความชำนาญนะครับ พวกบักม่วงที่เฮากินนะครับ ม่วงเพาะเมล็ดไว้นะครับ เพาะเมล็ดไว้แล้วก็เฮามีกิ่งพันธุ์ดีนะครับ เฮาก็เอามาเสียบนะครับ เฮามาเสียบเรื่อยๆนะครับ มาศึกษา มาเรียนรู้ มาเกิดมาฝึกฝนนะครับ พอให้มันเก่งมันเป็นนะครับ มันก็สามารถที่สิเอาไปต่อยอดได้หลายๆอย่างนะครับ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ วิดีโออาจสิยาวแหน่จักหน่อยนะครับ แต่ว่าโดนๆผมสิได้มาเฮ็ดวิดีโอที่เป็นสาระแบบนี้นะครับ ส่วนมากก็สิเฮ็ดวิดีโอทั่วไปนะครับ แต่ว่าต่อไปนี้ผมก็สิพยายามสิเฮ็ดวิดีโอที่มันเป็นสาระเกี่ยวกับในเรื่องของการเกษตรในการใช้ชีวิตนะครับ ในชีวิตประจำวันของเฮานะครับ เพราะว่าผมก็ออกงานนะครับ มาเฮ็ดเกษตรได้หลายปีแล้วนะครับ ก็พอสิมีความรู้นะครับ อาจสิบ่ได้หลาย แต่ก็เฮาสามารถมาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ พี่น้องที่เป็นเกษตรกร พี่น้องที่เฮ็ดงานโรงงานอาจสิเก่งอย่างหนึ่งนะครับ พี่น้องที่เป็นข้าราชการก็อาจสิเก่งอย่างหนึ่งนะครับ วิชาการนะครับ ก็อาจสิเอามาแลกเปลี่ยนกับผมซึ่งเป็นเกษตรกรผู้ปฏิบัติอีหลีได้นะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ขอบคุณที่ทุกท่านมารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดซับสไครบ์ให้ทุกช่องทางที่ผมเอาวิดีโอไปลงนะครับ บ่ว่าสิเป็นสวนสุขใจไร่ทอฝัน หรือว่าบ่ว่าสิเป็นทางช่องของพี่ป้อมเองนะครับ ทางลุงป้อมเองนะครับ หรือว่าสิเป็นช่องทางทางแอปน้ำเงินนะครับ แอปแดง แอปดำนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กดเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อครับ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ